ไหนครับ
ครับผมไซเบอร์สอเทนโปครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ลุงกิจโบสามแรง
อ่า ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหน้าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดีครับพันครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่สอเดพันธ์
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมบ้าง
ก็มีสิทธิชัยหลายหลายคนครับน้องในค่าย
ครับเพื่ออ่าที่ค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็
ประมาณ
หกสิบเก้าเจ็ดสิบครับ
มวยสไตล์อะไร
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจออเล็ก
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยาว
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เดินเข่าด้วย
อ่ะวันนี้มาเจออเล็กนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราล่าสุดไปต่อยไหนมา
เสมอครับ
วันนั้นต่อยกับ
ก้องศึกครับ
เปมั่ง
ก็ชนะก้องศึกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
ร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สามวันนี้ต่อร้อยสี่สี่เนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบน้ำหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับผม
ช่องเจ็ดนี่ยังไม่เคยมามั้ง
มาครั้งครับ
อ๋อเคยมาแล้วตอนนี้เราไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับ
คุมมากี่โลนะ
นิดเดียว
ประมาณ
สองสี่สามโลได้ครับสี่โล
สามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลัก ร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
แล้วน้องครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับไม่ทำให้ผิดหวังครับ
พร้อม เอาชนะกับใครนะ
ครับ
เอาวันนี้คู่เอกเจ็ดสีด้วยเอาวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ